ก็ไม่กินในวัดเออก็ไม่กินเหล้าในวัด เห็นแต่ตื้ออยู่เลยเขากินในขวดอ๋อ อ่า ก็มีตีลงในลานวัดเดี๋ยวมือกันอย่างนี้ ไอ้เมืองไทยเรากำหามกินเหล้าในวัดนี้วัดไหนทำได้กูถือว่าเก่งผู้นำ เป็นวัดที่ว่าสามัคคีกันจริงๆทำได้ไม่ใจหายเหรอเออจริงเออ เออแล้วเราก้าวนี่
หนุ่ยนาบอกว่าไม่ไหววะ ใจลมเย็นแสงแดดมีโอกาสนี้ยังครบครัน ป่าไม้นรเขียวขจี บอกว่าตีซาเลย พอจนจิตหนุ่ยนาบอกว่าให้จิตบริสุทธิ์อนาวุติลำคา เราจะมาจากนะ ด้านอาวุธที่เลิศล้ำคืออาวุธธรรม ของพระศรีรัตนตรัย มีไว้ประจำใจ บอกว่าไม่ลืมลงงอนนี้ลุงเจ้าเจ้า ที่เธอเข้าหรือมาน้องน้อง ไอ้ผู้แก้วเพียมา ว่าลุงเจ้าเจ้าหรือข้ามากรบมานอบน้อมตรีที่เตียทบ เกิดเป็นมนุษย์ อยากที่ทุดกันจะอยู่รวมสังคม ความเหมาะสมความปรองดองหนุ่ยหน้าที่ครองใจ
ถ้าได้ลูกนายพูดแก้วนายเพียก ในสำนักตำศิลาของอาจารย์ตีนี้ก็พอนี่อาจารย์ฤาษีต้องคำ พอไม่มีอาวุธใดลงลงที่จะมีความ ศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีวิชาบนครั้งไม่มีการโหเอินเดินอากาศ ในวัดแห่งนี้พอสั่งสอนสาธุที่ได้รู้จักคุณงามความดีรู้จักสิ่งผิดรู้จักสิ่งถูกรู้จักสิ่งชั่วรู้จักสิ่งดีเท่านั้น ธรรมะพุทธวงศ์ยังคง มีความหมายอยู่กับประชาชนทุกคน ที่นี้คนเรานี่ลบทำผิดเพียงครั้งก็บอกเลยว่ายังไงอภัย องคุลิมานทำผิดครั้งยิ่งใหญ่กลับใจได้นี่ถือเป็นยอดคน แต่ยุคนี้มันอาจารย์คิดว่ามันจะหมดยุคองคุลิมานแต่เนี่ย คนเต็มโยสันดานในสันดานนั้นโยพลือโยงาน เราทำความผิดยอมรับผิดสังคมก็ยินดีให้อภัย พอได้ข้าวว่านายปุ่นแก้วไปก้มขึ้นหัวก็ตีนครปฐมจริงไหมลูก จริงไหมนายพูดแก้วแต่เธอไปก้มขึ้นหัวก็ตีนากรต้ม กา กาตอนแรกว่าก้มขึ้นก็ไม่เจอกับอาจารย์แบบว่าแม่หัวมันก็จำยอมครับ คือว่าตอนนี้ผมได้กระทำแบบมันก็ไม่ได้แลกร้อย มันนี่แลกร้อยเหล่าอ่ะ ได้กันตุ่มน้อยอ่ะแต่จอมปลวกรีโรดครับ ผมได้ทำสัญญาว่าเจ้า กับเจ้าก้องจอมปลวกแล้วก็เกิดหมดกันเด็กง่ายกลางเปล่าไปจ้องปลวกก็เป็นกาเจ้า ฮันเตอร์ได้กับแม่หัวจริงอะนะครับ คนพี่ได้กับหัวก็ยังเอาเลย เธอก็อย่าว่าเพื่อนแต่นายเปียกเขาลือกันนี่ตายว่าเธอได้กับมาตายต้นขุดไม่เลย แล้วผมเจ้าข้าวไอ้กินเองทำเต้าไรก็อย่า มันได้กันจริงอ่ะ มึงอ้าไม่ได้เลยว่าโลกคนแต่ต้องไปเอามา หรือที่ไม่รออะไรพุทธผมเป็นคนแท้ๆว่ายังโบว่ามาเลย มาจะลาดว่าคนลุย มันที่มาจะลาดกว่าคนเพื่อมาแต่ท่านแลผมนี่เป็นคนแท้ๆนั่งชื่ออ่านไม่ออกจากตัว มามันอ่านออกดูอ่านกับไรมันล่ะอ่านกับลังมันนั่นแหละ วัวตัวที่ผมได้วัววัวลังอ่านล่ะอ๋อ อ่านนำเตียวแรกอยู่ปะนั้น ตึงอาจารย์คิดได้ดีแต่ว่ามานั้นรอบคอบกว่าคนลุย มานี่มันตีมารอบคอบกว่าคนเพื่อ แล้วหรือที่คิดเท่านี้แต่ว่าท่านเคยเห็นมาตัวไหนมั่งแต่ว่าเดินเหยียบขี้คน แต่ว่าคนเหยียบขี้มาผู้เป็นบ่อย โลปี้อะไร แล้วใจแต่มามันไม่เหยียบขี้คนล่ะไอ้เหยียบใจตกปลอกอะแล้วมันกินจะไม่ดีว่าไอ้งั้นมันจันจ่าตายานไงบ้าเอ้ย แล้วไปไหนไล่วันแล้วเปียกเมียมึงกูไม่เห็นเอาไล่วันแล้ว ที่จริงเห็นกูมันเอาถูกตีของมันโรว่าเปื่อนปัว